กำเนิดนาคสี่จำพวก ภิกขุทั้งหลายกำเนิดของนาคสี่จำพวกนี้ สี่จำพวกเป็นอย่างไรเล่า คือนาคที่เป็นอัณฑชะคือเกิดในไข่ นาคที่เป็นชลาภุชะคือเกิดในครรภ์ นาคที่เป็นสังเสทชะ คือเกิดในเถ้าไคล นาคที่เป็นโอปปาติกะคือเกิดผุดขึ้น ในนาคสี่จำพวกนั้น นาคที่เป็นชลาภุชะสังเสทชะ และโอปปาติกะประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะ นาคที่เป็นสังเสทชะและโอปปาติกะประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะและชลาภุชะ นาคที่เป็นโอปปาติกะประณีตกว่านาคที่เป็นอัณฑชะ ชลาภุชะและสังเสทชะ ภิกขุทั้งหลายนี้แลกำเนิดของนาคสี่จำพวก